สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิรุณนะครับ เขากลับมาแล้วกับเทพแห่งคีย์บอร์ดครับ CORSAIR K70 Pro RGB คีย์บอร์ดที่ในยุคนึงเนี่ยเรียกว่าเป็น King of Keyboard เลย ก่อนที่พวกเหล่าคีย์บอร์ด custom นะครับจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย ณตอนนั้น K70 นี่แหละครับ คือคีย์บอร์ดที่ the best แล้วได้รับการตอบรับดีมาก ๆ ในยุคหนึ่งนะครับ มาวันนี้เขากลับมาพร้อมกับรุ่นใหม่เวอร์ชั่นใหม่ในรุ่น CORSAIR K70 RGB Pro พัฒนาต่อยอดมาจาก K70 นะครับที่หลาย ๆ คนน่าจะได้จับจองเป็นเจ้าของกันนะครับ มีหลายรุ่นมากเลยนะ ต่อยอดมาไม่ว่าจะเป็น Low Profile K70 RGB K70 ที่เป็นแบบไม่ RGB แล้วมีอีกหลากหลายรุ่นมาก ๆ นะครับสำหรับรุ่น RGB Pro ที่พัฒนามาเนี่ยแน่นอนมันมีดีกว่าเดิมมาก ๆ ในหลากหลายมิติเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Keycap นะครับที่จะใช้ในรูปแบบ PBT Double Shot แล้วนะครับสวิตช์นะครับยังเป็น Cherry อยู่นะครับมีให้เลือกกันถึง 5 สวิตช์จุดเด่นคือในเรื่องของความทนทานของเขานั่นเองนะครับตัวที่เราได้รับมาจะเป็น Cherry Blue Switch มาพร้อมกับในเรื่องของสาย USB ที่ detachable หรือถอดได้นะครับ เป็น USB Type C รองรับ USB ที่เป็น USB 3.0 ด้วย มาพร้อมกับสวิตช์นะครับในแบบทัวร์นาเมนต์นะครับเป็นสวิตช์กดทีเดียว macro ทุกอย่างจะถูกลบออกนะครับ และสีไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเดียวเพื่อใช้ในการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะครับโฉมหน้าของตัวกล่องนะครับ K70 จะมาในรูปแบบใหม่นะครับ ถือว่าสวยงามมาก ๆ ตามยุคสมัย K70 RGB Pro ตัวนี้จะเป็นหน้าตาของคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าสังเกตดูกัน เขาจะบ่งบอกว่าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็น RGB ในรูปแบบ per key นะฮะ แต่ละปุ่มจะสามารถปรับแต่งได้แบบ individual หรือแยกกันเลยนะครับ พร้อมกันนั้นก็จะมีปุ่มพวกมัลติมีเดีย มีสวิตช์ในฝั่งของการ control ทุกๆ อย่างระบุเอาไว้ มีที่รองข้อมือแบบนุ่มนิ่มด้วย และที่สำคัญใช้ชิป Axon เดียวกับตัว K95 รุ่นใหม่นะครับทำให้มี polling rate สูงถึง 8,000 Hz ในเรื่องของการตอบสนองในเรื่องของการรับคำสั่งรวดเร็วที่สุด เรียกว่าเป็นคีย์บอร์ดที่รวดเร็วที่สุดในชั่วโมงนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ด้านหลังของตัวคีย์บอร์ดเองนี่ฮะมีฟีเจอร์ต่างๆ ระบุเอาไว้ เช่น การดีไซน์มาในรูปแบบ iconic คือชัดเจนมากๆ ใครเห็นการดีไซน์แบบนี้ต้อง K70 แน่นอน ในเรื่องของวัสดุเป็นอลูมิเนียมเฟรมตามสไตล์ของเขาเลย มาพร้อมกับนี่นะฮะ ตัว keycap อย่างที่บอกว่าเป็น PBT Double Shot แล้วเป็นภาษาไทยด้วยนะ ใครอยากจะได้ Double Shot ภาษาไทยจัดไปฮะ เนียนๆครับตัวนี้สวิชในส่วนของตัว Tournament Mode แล้วก็ในส่วนของการรองรับของเขา รองรับตั้งแต่ PC MacBook ยันไปถึง Xbox ครับ Xbox ก็รองรับนะ โหดดีทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ดูกันนะครับอ่ะนิดนึงนิดนึง ตรงนี้มีสโลแกนของตัวคีย์บอร์ดระบุเอาไว้ press the advantage นะครับ คือเหมือนจิ้มจิ้มกดกดอะไรที่มันเหนือกว่านะฮะเนี่ยขิงนิดนึงนะเนี่ย <laughs> ลองดูฮะ K70 RGB Version Pro ส่วนตัวนะ ADBIG ก็มี K70 หลายตัว แต่ตัวที่ชอบที่สุดที่ใช้อยู่ตอนนี้จะเป็น K70 Low Profile นะครับ อันนั้นชอบมากเป็นการส่วนตัวเลย เพราะว่าในเรื่องของปุ่มอะไรต่างๆนะฮะมันกดมันดี แล้วก็ปุ่มมันไม่สูงมากไม่เมื่อยมือนะครับไม่ค่อยคุ้น <laughs> ดึงออกมาไม่มีสายฮะ เป็น K70 เวอร์ชันไม่มีสาย พยายามดึงอยู่ว่ากลัวติดสายไม่ใช่ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีสายคือมันสามารถที่จะถอดสายออกได้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็จะมาในซองแบบนี้นะครับ เป็นซองกันฝุ่นเนาะอุปกรณ์ด้านในนะครับ โอ้ด้านในคือดีมากครับ ข้างในก็จะเป็นกล่องรูปแบบที่จะเป็น pattern ของ Corsair เขามีคู่มือมาให้นะครับ1เล่ม มีสายนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสาย Type C นะฮะในรูปแบบ USB 3.0 ด้านหนึ่ง Type C ด้านหนึ่ง Type A นะครับ ที่รองข้อมือนะครับในรูปแบบ pattern ใหม่ ว้าว สวยนะ แต่โดนหลอกฮะ ไม่ใช่แบบนุ่มนิ่มแข็งปักเลย แข็งเลย <laughs> ผมนึกว่าจะมาในรูปแบบนุ่มนิ่มอ่ะเสียดายนะครับ แต่สวยนะ มันสวยแต่ว่าต้องบอกว่าไม่นิ่มเท่าไหร่นะครับ มาเลยแข็งๆหน่อยนะฮะเหมือนคมแฝกเลยเข้าหัวทีนี้อาจจะเลือดอาบได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะสำหรับตัวแป้นพิมพ์ แกะซองออกมากันเลย เสียงลั่นมาก แน่นอนครับ เสียงแบบนี้จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้ นอกจากตัว Cherry MX ที่เป็น Blue Switch นะครับ แบบนี้ไม่ค่อยสวยขอเสียบสายสัญญาณนิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะเปล่งประกายไฟออกมาด้วยนะครับอ่ะมาแล้วฮะ เสียบปั๊บติดปุ๊บนะครับสำหรับคีย์บอร์ด K70 นะครับ RGB Pro ตัวนี้นะครับแน่นอนตัวเฟรมเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ คือฐานด้านล่างเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลย สีก็จะเป็นสีเงานะครับ ตัวลายนะครับเป็น hairbrush ปัดไปทางซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟด้วยสำหรับสัญลักษณ์นะครับของ Corsair ตัวแป้นพิมพ์นะครับ ลักษณะสีไฟตอนนี้ที่เขาเซตไว้น่าจะเป็นในลักษณะแบบคลื่นนะครับ แล้วก็ ตัวปุ่มกดต่างๆ ถ้าสังเกตดูกันนะฮะ มาพร้อมกับปุ่มกดที่มีแป้นภาษาไทยแบบไฟลอดนะครับดูสิฮะ ไฟลอดนะ สวยมากๆเลยนะครับ ด้านบนนะครับ แถบด้านบนตรงนี้จะมีในฝั่งของปุ่มที่เป็นตัวโปรไฟล์นะครับ ปุ่มเรื่องของสีไฟนะครับ ความสว่างของเขาตรงนี้ แล้วก็จะเป็นปุ่มสำหรับล็อก Windows นะครับ มีไฟแสดงผลบริเวณด้านข้างด้วยตรงนี้นะครับ 2 จุดเวลาใช้งานมันจะเด้งขึ้นมานะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Volume นะครับสำหรับปรับเสียง และจะมี Multimedia Key บริเวณตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็น Stop นะครับ Skip Play Pause เนาะในฝั่งของคีย์บอร์ด เสียงลั่นๆอยู่แล้วตามสไตล์เขานะครับ ตัวสวิตช์เอง เดี๋ยวเรามาดูตรง นี่ดีกว่า ปุ่มลูกศรนะครับ จะเป็นสวิตช์ในรูปแบบ Cherry MX Blue Switch นะครับ ไฟนะครับจะเป็นไฟลอดบริเวณด้านบนของเขา ตัวสวิตช์นะครับจะเป็นแบบบัดกรีลงมาเลยนะครับ ไม่ใช่ Hot Swap นะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ตัวแป้นพิมพ์เองบริเวณด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็น ร่องสำหรับเก็บสาย นะ เป็นร่องลักษณะ 1 2 3 เป็นประมาณ 6 แฉกนะครับ มีตัวเพิ่มระดับความสูง ด้านนี้ แล้วก็จะมียางรองด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่ายางรองที่จะยกตัวแป้นพิมพ์ให้สูงขึ้นมานะครับ ให้พอดีกับข้อมือของเรานั่นเองนะฮะ บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นที่อยู่ของตัวสวิตช์ที่เป็นตัวสวิตช์แบบทัวร์นาเมนต์นะครับ เราสามารถที่จะ กดสวิตช์ตัวนี้มาได้ แล้วก็พับตรงนี้มาล็อกเอาไว้ เวลาเรากดสวิตช์ตัวนี้นะครับ มาด้านขวานะ ตัวแป้นพิมพ์จะกลายเป็นสีแดงสีเดียว แล้วเขาจะลบค่า macro ออกหมดเลยที่เราตั้งค่าไว้ นี่ฮะ กดสวิตช์ตัวนี้ปั๊บ จะกลายเป็นโหมดทัวร์นาเมนต์เอาไว้แข่งนะครับ เวลาลงแข่งเกมต่างๆ หรือเวลาเล่นเกมแบบจริงจัง สาเหตุที่ทำให้เป็นสีไฟสีเดียว เพราะจะได้โฟกัสกับการเล่นเกมเป็นหลักไม่มารบกวนสายตานะครับ แล้วตั้งค่า macro key ต่างๆ ที่เราเซตไว้ออกหมด เพราะว่าเวลาแข่งจริงถ้าตั้ง macro คือโดนแบนนะฮะ จบเลยนะการแข่งขันของเรานะครับ ทีเดียวรู้เรื่องแบบนี้เลยนะครับ ในฝั่งของตัวแป้นพิมพ์เองนะครับ อยากให้ดูกันว่าตัวแป้นพิมพ์จะเป็นแป้นลอยนะครับ แบบนี้ทำความสะอาดได้ง่าย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันหายไปนะครับ นั่นคือเขาไม่มี USB hub นะฮะ ตรงนี้ไม่มีตัว USB port pass through มาด้านบน แปลกดีเหมือนกัน ปกติ K70 จะไม่พลาดนะครับ แต่ก็อาจจะเข้าใจได้นะครับว่าในเรื่องของตัวคีย์บอร์ดยุคใหม่ๆ อาจจะไม่ต้องมีแล้วก็ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดใช้ในลักษณะนี้ สิ่งหนึ่งที่จะตามมาก็คือคุณต้องเสียบ USB 2 เส้น 2 หัวนะครับ แล้วก็การที่เขาทำในรูปแบบที่เป็น detachable มา สาย Type C เส้นเดียว อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ก็คือในเรื่องของแป้นพิมพ์นะฮะ K70 เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดูกันสักหน่อยดีกว่าครับ ว่าเสียงของตัวแป้นเป็นอย่างไร มา เดี๋ยวผมจะถอดในฝั่งของ ตัว ไมโครโฟนมานะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้กำลังใส่ปุ่มกลับคืนนะครับ เพื่อจะเดี๋ยวจะลองพิมพ์เสียงให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะ ว่ามันจะ ไพเราะเพราะพริ้ง ขนาดไหนนะครับ โอเค นี่คือเสียงคร่าวๆของพี่แก K70 นะครับ ตัว RGB ในรูปแบบที่เป็น RGB Pro ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่พัฒนามาโดยภาพรวมนะ ผมมองว่าทำได้ค่อนข้างดีนะฮะ เอาจุดเด่นของตัว K70 มาต่อยอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว USB แบบ Detachable Tournament Mode นะครับตัว Switch นะครับที่จะเป็น Switch ในรูปแบบ PBT นะครับเป็นโพลีคาร์บอเนตด้วย เรื่องของความทนทานอันนี้หายห่วงนะครับ และจุดเด่นเดิมที่เขายังมีอยู่ก็คือในเรื่องของตัว Multimedia Key ตัวปรับ Volume นะครับตัวโปรไฟล์ต่างๆ ที่ต่อยอดมาจากรุ่นใหม่ๆ ก็ทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะลองปรับในเรื่องของสีดูกัน เขาบอกว่าตัวนี้สามารถที่จะปรับสีได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้าซอฟต์แวร์เลยก็ได้นะครับ วิธีการปรับง่ายๆฮะ เนี่ยผมขอเร่งไฟให้สุดก่อน วิธีการปรับก็กดปุ่มฟังก์ชัน 1โหมดของเขาเปลี่ยนโหมดแล้วนะ 2เห็นไหมอันนี้เป็น raindrop นะครับ 3เป็นสีเป็นคลื่นไปนะครับ 4เฮ้ยเท่เว้ยเท่เว้ยเท่เว้ย 5อันนี้เป็นแบบ type นะครับเราจะขึ้นมา 6 ครับ เป็นคล้ายๆกับลักษณะเกลียวคลื่นนะครับ 7 ครับ นี่เป็นเฟส สีสลับไปเรื่อยๆนะครับ 8 ครับ 9 นี่ก็จะเป็นไฟไล่ไปนะครับ แล้วก็ 0 อ่ะโอเค ต้องบอกว่าไฟแจ่มจริงๆ สวยจริงๆนะครับ จากการที่ได้ลอง unbox ในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของวัสดุทำได้ดีเนื้องานโอเคนะครับ ใครที่อยากจะซื้อนะครับ ผมแนะนำลองไปจับตัวจริงดูก่อนนะฮะ ต้องบอกว่าน่าจะถูกใจแน่นอนนะครับ ถึงแม้ในช่วงหลังๆมาก็จะมีคีย์บอร์ด custom ออกมาเยอะนะครับ แต่ถ้าคุณอยากใช้แล้วจบเลยไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม แล้วอยากจะได้คีย์บอร์ด full size สักตัวหนึ่งที่เชื่อถือได้ Corsair ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ เช่นกันกับตัวนี้ยังไม่ได้ลองให้ดูครับ ก็คือในเรื่องของที่รองข้อมือที่เป็นแม่เหล็กนะครับ ใส่แบบนี้ได้เลย สวยมากนะครับ เท่มากแล้วก็ช่วยในเรื่องของการ save ข้อมือได้ด้วยนะครับ ราคา 4,990 บาทสำหรับเจ้า K70 RGB Pro นะครับ เพื่อนๆที่สนใจ ลองไปจัดหากันได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ มีวางจำหน่ายแล้วหรือจะสั่งที่ตัว Corsair นะครับ Official Store ก็ได้นะเขาก็จะมีวางจำหน่ายอยู่เช่นกัน รับประกันสินค้า 2 ปีนะครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ หลังจากจบคลิปก็จะมีตัวซอฟต์แวร์ iCUE ให้ดูกันเนาะว่ามันปรับแต่งอะไรกันได้บ้างนะครับ ส่วนใครที่สนใจไปลองจับจับจิ้มจิ้มจัดจัดกันได้เลยนะครับ จัดจัดเลยนะ จัดให้จัดให้เลยว่านะครับกับ K70 นะครับ RGB Pro ตัวนี้อีกหนึ่งคีย์บอร์ดนะครับ ตัวเทพจาก Corsair ราคา 4,990 ใครเห็นก็ว่าแพง ใช่ แพง แต่มีฟีเจอร์อัดแน่นมาก ๆ ขอบคุณ Corsair ที่เอื้อเฟื้อคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้ได้ลองเล่นกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในซอฟต์แวร์ iCUE นะครับ ปิดท้ายกันด้วยซอฟต์แวร์ตัวนี้เลย ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถปรับแต่งอัปเดตซอฟต์แวร์ แก้ไขต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวฮาร์ดแวร์ของเรานั่นเองนะครับ K70 RGB Pro แล้วก็จะสังเกตเห็นว่า Synchronize กับตัวเมนบอร์ดด้วย ตัว Commander Core XT และตัวชุดน้ำ H150 High Elite LCD ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปรับแต่งในส่วนของตัวคีย์บอร์ดกันครับ คีย์บอร์ดนะครับก็จะปรับแต่งทั้งในส่วนของตัว Key Assignment นะครับ ปรับ Hardware Key Assignment Lighting Effect ปรับสีไฟต่างๆได้นี่เลยเลือกเลยจ้า จะเอาสีไหนจัดไป รูปแบบไหนจัดไป นี่ครับโหมด Watercolor โหมด Watercolor Spectrum นะครับ Color Pulse Color Shifts Color Wave Corsair Audio Visual นะครับ Rain นี่เป็นฝนนะฮะ Rainbow Wave Spiral Rainbow Typing Light นะครับหรือจะเป็น Whizzer นะครับแล้วก็จะปรับเรื่องของความเร็วความช้า Profile Start Stop ต่างๆได้ นี่จะเป็นตัว Hardware Lightning นะครับที่จะ Memory ไว้ในตัว Memory ของคีย์บอร์ดเลยมีอยู่ด้วยกัน8 เมกะไบต์นะครับสามารถ Memory ได้แล้วก็ไฟนะครับตามปุ่มต่างๆก็สามารถปรับได้เช่นปุ่ม Profile ปุ่มเพิ่มแสงปุ่มล็อก Windows นะครับโลโก้ Corsair ปุ่ม mute เสียงปุ่ม Multimedia และทุกปุ่มเลยสามารถแยกปรับได้หมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของการปิด ที่เป็น Alternate Tab Alternate F4 Shift Tab นะครับ Win Key ต่างๆก็มาตั้งค่าได้ Device Setting นะครับก็จะเช็คอัปเดตนะครับตั้ง Polling Rate นะฮะได้สูงสุดถึง 8,000 Hz ความสว่างนะครับแล้วก็ Layout ของตัวคีย์บอร์ดนะครับก็จะมีโปรไฟล์ต่างๆที่สามารถตั้งค่าได้นี่คือตัวซอฟต์แวร์ครับผม